MiLLi Move มาแล้วนะคะกับพลังวันละนิดค่ะที่ช่วยให้เราใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานและใช้ชีวิตได้ดีขึ้นทุกๆวันขอแค่วันละนิดเท่านั้นเองนะคะถ้าให้คะแนนความเรียบร้อยในบ้านหรือว่าในห้องของเราคุณผู้ชมให้กี่คะแนนคะ1ถึง10 คะแนน เชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลายคนเนี่ยให้คะแนนตัวเองไม่ถูกแต่ว่าน้อยคนที่จะให้คะแนนตัวเองเต็ม 10 นะคะจริงๆแล้วเราทุกคนค่ะล้วนอยากจะอยู่ในบ้านหรือว่าในห้องที่มีความเรียบร้อยและความสะอาดนะคะแต่ด้วยเวลาที่ยุ่งเหยิงทำให้ใครหลายคนไม่สามารถที่จะจัดห้องให้เป็นระเบียบได้ในเมื่อวันนี้นะคะเรามาดู MiLLi Move แล้วนะคะเฟิร์นเลยอยากชวนสักหน่อยค่ะอยากให้ทุกคนนะคะจัดห้องจัดบ้านให้เป็นระเบียบเพราะนั่นกำลังหมายถึงความสุขที่กำลังจะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะมาเริ่มจากเหตุผลก่อนนะคะว่าทำไมบ้านเราต้องเป็นระเบียบแล้วก็สะอาดอยู่เสมอนะคะมีข้อดี 3 ข้อหลักด้วยกัน 1 ก็คือดีต่อสุขภาพค่ะเพราะว่าถ้าบ้านสกปรกรกหรือว่าไม่เป็นระเบียบก็อาจจะทำให้มีฝุ่นมีไรได้นะคะและนั่นก็จะทำให้ใครหลายคนเกิดเป็นภูมิแพ้ขึ้นได้ด้วยดังนั้นถ้าบ้านสะอาดสุขภาพก็ดีด้วยค่ะส่วนข้อดีที่2นะคะก็คือหาของง่ายประหยัดเวลาค่ะเพราะถ้าบ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็จะรู้นะคะว่าอะไรเก็บไว้ที่ไหนอยู่ซอกอยู่มุมตรงไหนบ้างดังนั้นถ้าเราต้องการหยิบใช้ก็สามารถหาขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้ทันทีประหยัดเวลาเผลอๆประหยัดเงินอีกด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งของที่มีอยู่ก็หาเจอไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ค่ะส่วนข้อดีที่ 3 คือบ้านเก่าช้านะคะถ้าเราเนี่ยไม่จัดระเบียบบ้านปล่อยให้บ้านรกรุงรังนะคะรับรองว่าเดี๋ยวก็จะมีราบ้างมีฝุ่นบ้างนะคะหรือว่ามีหยากไย่เป็นต้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้บ้านเก่าเร็วมากยิ่งขึ้นดังนั้นถ้าอยากให้บ้านเก่าช้าก็จำเป็นต้องจัดระเบียบแล้วก็รักษาความสะอาดให้กับบ้านของคุณเองค่ะ Ketchum Global Research and Analytics และ Clorox นะคะได้ทำการศึกษาคนอเมริกัน 2,000 คนในปี 2018 ค่ะแล้วก็พบนะคะว่าการจัดบ้านให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยนั้นมีข้อดี 4 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยนะคะความรู้สึกไม่มีความสุขจะลดลงเมื่อได้อยู่บ้านที่สะอาดและเรียบร้อยพูดง่ายๆคือความสุขของเขาจะมากขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะคนที่อยู่บ้านสะอาดเรียบร้อยเนี่ยนะคะ 72% บอกว่าเขารู้สึกว่าหลับดีขึ้นด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ 80% ยังรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นและ 60% บอกว่าความเครียดของเขาน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญนี่คือข้อดีทั้งหมดของการอยู่บ้านที่สะอาดเรียบร้อยค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าใครถูกปลูกฝังนิสัยเรื่องของการรักความสะอาดรวมถึงรักการจัดระเบียบเรียบร้อยภายในบ้านตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นนะคะ 64% ของคนกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นและนอกจากนี้นะคะ 60% ยังเป็นคนที่อยากจะทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมอีกด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าการจัดบ้านวันละนิดนะคะส่งผลดีมหาศาลทั้งในเรื่องของจิตใจร่างกายรวมถึงการเป็นคนที่ดีในสังคมอีกด้วยดังนั้นวันนี้เราลุกขึ้นมาจัดบ้านกันวันละนิดทำแบบ MiLLi Move กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ